ที่ง่ายกว่าหมู่คือลมหายใจนั่นแหละ เบิ่งได้ตลอดเนาะ นอนเบิ่งลมหายใจก็ได้ นั่งเบิ่งลมหายใจก็ได้ เอาเขาบอกว่าให้หายใจได้มีสี่เด้อ หนึ่ง หายใจยาว หายใจยาวอยู่ตัวเที่ยงๆขึ้น ปล่อยออกยาวๆ หรือตามลมเข้าตามลมออก แต่หูดังหอดท้อง แต่ท้องหอดหูดัง เวลาลมมันเข้ามันออกนะ ตอนเข้าก็ต้นลมอยู่หูดัง กลางลมผ่านหน้าเอิก ปลายลมอยู่หน้าท้องบริเวณไสบือ ตอนออกก็ต้นลมอยู่ท้อง ผ่านกลางลมผ่านหน้าเอิก ปลายลมอยู่หูดัง ให้เปรียบเหมือนลมมันไหลเข้าเป็นท่ออย่างแต่ท้องหูดังเข้า อ๋อ เข้าออกอยู่นี่ นี่หายใจยาว สอง หายใจสั้น นี่อาจารย์อยากมาเน้นตัวนี้หลาย หายใจสั้นนี่ เราเรื่องลมหายใจนะ หมอหมายความเฉพาะหายใจสั้น อันนี้มันปกติมันก็บ่สั่นเนาะ คนมันสั่นเวลาใด เวลาตกใจ เวลาดีใจหลาย เวลาย้านกลัว หรือเวลาเมื่อย แล่นเมื่อย มันสิหายใจสั่นแม่นบ่ สอบหอบเหยาะหอบเหยาะ แต่สั่นแหละ เวลาอยากหาย เออ อันนี้ก็หายใจสั่นคือกัน ใจเต้น ใจสั่น แต่ว่ามันบ่สั่นที่ใดๆสั่นน่ะก็เฮ็ดเอาลองเบิ่ง อยากรู้ว่าลมหายใจสั่นเป็นจั่งใด มันเป็นทุกข์แนวใด มัน อ่า ลองฝึกเบิ่ง เฮ็ดให้จิตสงบได้เดะ หายใจสั่นน่ะเดะ ว่าง่ายๆว่ามันกำหนดยาว มันก็ยังอยากลอยไปอยู่เรื่อยใจหั้นนะ เผลออยู่เรื่อยนี่นะ เอามาหอบโคยไว้เบิ่งบ่นี่ เอาคือสูบเบิ่งสูบนี่ เอาอีหลีเด้ เอาง่วงนอนนี่เฮ็ดเบิ่งแม่นี่ พวกขี้เหงาน่ะ สูบเบิ่งสูบจนมันเมื่อยพู้นน่ะ มันซื่นแล้วหั่นน่ะ เฮ็ดเบิ่งแม่บ่เชื่อนะ เอาเบิ่งหั่น เฮ็ดจักนาที สี่ห้านาทีพู้น บ่ตาย อย่าไปเว้า นั่นนะ เว้ากี่ดีหั่นน่ะ บ่ทันได้เฮ็ดน่ะสิตายแล้วดูหั่นน่ะ แม่นบ่ นั่นนะ มันแม่นแท้ๆนะ พระพุทธเจ้ากั้นลมนะ ตอนทำทุกขกิริยานะ กั้นลมไหน เอาเพดานอัดปาก จนลมทางออกทั้งหูพู้นน่ะ อยากบรรลุธรรมนั่นน่ะ ตีลงทั้งท้องพู้นลมน่ะ กั้นหายใจนะ เพราะจังมันบ่เป็นทางบรรลุเพิ่นจังเลิกนะ เพิ่นเฮ็ดทุกอย่างเลย อันนี้บ่ทันได้เฮ็ดซ้ำตายแล้ว ດູ ອືມ ມະລະນະ ຫຍັງກໍ มัจจุมารมันขู่ พญามารคือຄວາມຕາຍขู่เลย ตายคักๆบ่ได้ ตายคักๆ โอ้ย กูบ่ไหวแล้ว ตายคักๆ กินข้าวเทื่อเดียว โอ้ย ตายคักๆ น่ะ เอาตายมาขู่แล้วนะ อืม กูสิบ่เป็นเพาะกระเพาะตายบ่ นั่น ย่างเป็นชั่วโมง โอ้ย ตาย นั่น พญามัจจุราช <laughs> มันขู่มัจจุมาร แน่ เห็นบ่ ความตายเป็นมารเด้ มันมาขู่ก่อนแล้ว บ่ทันได้ตายซ้ำ อืม อันนั้น <coughs> เอาลองมันก่อนแม่เฮ้ย บัดเฮาเฮ็ดได้แล้ว เฮา เฮาเฮ็ดพอประมาณแล้ว เฮาลด บัดเฮามา มาหยุดพี่ได้ มัน มันจะรู้สึกมันสงบได้บัดนี้เด้ บัดเฮาผ่อนลงสู่ความปกติพี่ โอ้ บัดนี้สบาย เพราะว่าในเวลามันบ่มีเวลาคิดไปทางอื่น มันคาแต่สูบบางสูบอยู่หั่นน่ะ เข้าออก เข้าออกจังซั่น มันไว มันบ่มีเวลาคิด มันเป็นสมาธิได้ไดน่ะ เฮาเฮาบ่ฮู้ซื่อๆ ที่จริงมันเป็นแล้ว มันบ่ได้คิดไปทางอื่น มันคาแต่อยู่หั่นน่ะ แม่นได เจ้าบ่เฮ็ด เฮ็ดซะก่อนนี่ อาจารย์เฮ็ดลองมาบ่แฮงแล้วจังรู้จัก จังเว้าสู่เจ้าฟังนะ พระพุทธเจ้าก็ทรงสอนไว้ หายใจเข้า อ่า ยาวก็ฮู้ หายใจสั้นเข้าก็ฮู้นะ กำหนดฮู้ หายใจเข้ายาว อืม หายใจออกยาว อืม หายใจเข้าสั้น หายใจออกสั้น กำหนดฮู้ เพิ่น เพิ่นบอกไว้แล้ว เพิ่นเตือน เพิ่นสอนไว้หมดแล้วนะ สามารถหายใจหยาบ หายใจหยาบคือหายใจแห้ง ให้มันได้ยินฮอดหูนี่ แบบนี้นะ เฮ็ดเอา คือให้มันกำหนดง่ายขึ้น เพราะว่าบางคนนี่มันหายใจธรรมดานี่ หรือว่าเบานี่ มันอยากหลง เผลอไปสู่ความลับ หรือว่าทิศไปทางอื่น บัดนี้การได้ยินฮอดหูนี่สำคัญ หูนี่ จิตไปไวไว แม่นบ่ เฮาได้ยินคนเว้านี่มันไปนำโลด ได้ยินเสียงฮ้องเสียงลำนี่มันอ่านนำเลย จังซั่นถ้าเฮาเฮ็ดให้ได้ยินนี่ เสียงลมหายใจได้ยินฮอดหูนี่ สิเฮ็ดให้การกำหนดสตินี่ง่ายขึ้น แบบ แต่อย่าไปแห้งเกินนะ เป็น อันนี้บ่เอานะ อันนั้นมันเป็นโกนไปแล้ว แต่ว่ามี มีเด้อ บางเทื่อมันเป็นของมันเองนะ ลมหายใจดังนี่มี อาจารย์ได้เห็นเทื่อหนึ่ง มีพระออกอันหนึ่งอยู่บ้านเมืองอันนี้นะ เมืองชนนี่นะ เรามานั่งสมาธิเนี่ย นั่งไปนะมันดังฟีดก็ฟีดออก เอ้า คนทั้งหลายเหลียวเบิ่งแล้ว เรานั่ง เรา เรานิ่งได้ เรานิ่งได้ เราบ่ได้เหลียวพุ่นเหลียวพี่ได้ ຈົນໄປໄປຄວັກเราเลยนะ บ่ได้ฮู้เมื่อเลยเราอ่ะ บ่แม่นกลใดเรา มันเป็นเองนะ มีมีมีอันนี้เป็น อืม เราอ่ะ ดังฟีดเขาฟีดออกดังคักเลยเด้ คือเป่าหวีดนี่นะ เออหากบ่ดังปานนั้นดอก หากมันได้ยินเสียงฟีดขึ้นน่ะเสียงมันนะ เออ คือเฮาแบบเฮาบีบอิหยังนี่นะ ถังลมคือเฮาเป่าปล่อยหมากปุ้มเป้าอะนะ เห็นบ่มันมันดังปี๊ดนั่นก็คือนั่นแหละ ลมก็ดังแฮงเลยเสียง อืม แบบเฮาบีบปากท่อนี่น่ะคล้ายๆนั่น เออ เอาหกโมงแล้วเนาะ เอา อันอันสุดท้ายนี่ลมละเอียดหายใจละเอียด หายใจมันเบา เข้าเบาออกเนาะ อันนี้เบาอีหลีได้นี่ละเอียด เฮ็ดให้ลมหายใจเบาๆนี่ คันว่าเฮ็ดถูกนี่โอ้ยสงบตัวนี้สงบไวแล้วก็มีความสุขที่สุดเลยเนาะ.